ข่าวดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ รัฐแจกเงินให้อีก รับคนละ หนึ่งพัน บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการแจกเงินให้อีกนะคะ ซึ่งก็จะได้รับอยู่ที่คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะจะเป็นเงินอะไร และก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ของโครงการเราชนะกลุ่มที่ใช้งานผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ซึ่งมาตรการเราชนะรอบใหม่นี้นะคะ ก็เป็นมาตรการที่ทางครม.ได้มีมติให้ขยายกรอบเวลาและก็กรอบวงเงินเพิ่มเติมนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะคะ ซึ่งก็จะได้รับเงินงวดแรกนะคะ ก็ได้รับกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาจำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินของโครงการเราชนะรอบใหม่ที่จะแจกให้คนละ สองพัน บาทนะคะ ก็ได้รับงวดแรกกันไปแล้วนะคะต่อไปนะคะก็จะได้รับเงินงวดที่สองนะคะ ซึ่งก็จะได้รับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะได้รับอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งก็เป็นงวดสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับเงินโครงการเราชนะนะคะ ซึ่งทั้งหมดของโครงการนะคะที่ได้รับมานะคะ รวมของเก่าด้วยนะคะ ของเก่า เจ็ดพัน บาทนะคะ แล้วก็ของใหม่อีก สองพัน บาทนะคะรวมแล้วนะคะก็ได้รับอยู่ที่คนละ เก้าพัน บาทนะคะ ทีนี้นะคะก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะคะ ก็ยังสงสัยกันอยู่นะคะว่าเงินส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่นะคะ คำตอบก็คือไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ให้นำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินโครงการเราชนะนะคะ ก็สามารถที่จะนำเงินเยียวยาของโครงการเราชนะไปซื้อสินค้าและก็บริการกับร้านค้าที่เข้าร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้ารายย่อยที่เข้าร่วมกับมาตรการแล้วก็ใช้จ่ายเป็นค่าขนส่งสาธารณะก็ได้นะคะ และก็ขนส่งส่วนบุคคลก็ได้นะคะ เช่น รถขสมกนะคะ แล้วก็รถร่วมรถไฟฟ้า เช่นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ หรือว่ารถไฟใต้ดินนะคะ รถไฟ รถแท็กซี่ รถตุ๊กๆ วินมอเตอร์ไซค์ หรือว่าเรือนะคะทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะรอบใหม่นี้นะคะ ก็จะต้องใช้สิทธิ์เงินเยียวยาภายในวันสุดท้ายก็คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะคะ หากครบกำหนดเวลาแล้วยังใช้เงินในระบบไม่หมด ก็จะถูกตัดสิทธิ์การใช้จ่ายเงินที่เหลือทันทีเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ผู้ที่ได้รับเงินของโครงการเราชนะผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ก็จะได้รับเงินงวดสุดท้ายอีกคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ